แน่พี่น้อง เธอถ่ายฉันแหม่พะนะ เธอถ่าย movie แหม่พะนะ วิธีผ่าฟืนฉันน่ะเพิ่นว่า ก็อยากให้คนเห็นนำอยู่เด้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้สองรถอันนี้แล้ว นี่พี่น้องมื้อนี้ได้สองรถตัวนี้แล้ว สองเทรลเลอร์ เขาเอิ้นเทรลเลอร์เนาะนี่เนาะ สองเทรลเลอร์น้อย สองเทรลเลอร์น้อย วันนี้เวลาเอาไปขายเด้อพี่น้อง เวลาเอาไปขาย เวลามีคนมาซื้อ อันนี้ก็คือเขาก็บ่อยากให้เว้าปานใดดอก ที่มันเป็นรายได้ต่างๆ ที่รายได้ต่างหากเนาะ เนี่ย เขาจะใส่บล็อกพาเลทเหล็กจั่งซี้พี่น้อง คือเต็มนี่ เต็มนี่เขาก็จะวัดนะ วัดนะว่าเจ้าเรียงฟืนสูงปานใด เต็มนี่บ่ เต็มนี่เขาก็จะวัดนะคะพี่น้อง เขาจะวัดว่าความกว้างตรงนี้เท่าใด ความสูงขึ้นมานี่เท่าใดนะคะ ถ้าเต็มเบิดนี่เขาก็จะประมูลราคากัน ว่าเท่าใด เท่าใดโคน เท่าใดร้อยโคน พันโคน เขาก็สิประมูลราคากัน อันนี้เป็นบล็อกเทรลเลอร์ บล็อกที่เราจะเอาติดพ่วงรถเวลาคนสั่งเด้อพี่น้อง เวลาคนสั่งฟืนเรา เราก็จะใส่พ่วงตัวนี้แหละนี่พี่น้อง พ่วงตัวนี้ กอกับรถท้ายรถเราก็จะแก่ไปส่งเขา ก็จะเอาตัวนี้ บางเทื่อเขาก็จะมีบล็อกพาเลทของเขาอะ มีพาเลทเหล็กจั่งซี้ของเขาเอามาให้ โดยที่เฮาบ่ต้องไปเปลี่ยนออกพี่น้อง โดยที่เฮาบ่ต้องไปเปลี่ยนออก คือเอาของเขามาแล้วก็เก็บใส่ให้เต็ม แล้วก็เอาไปส่งเขา นั่นล่ะ ก็เอาทิ้งไว้หั่นเลย เทิงเทรลเลอร์ บล็อกเทรลเลอร์นี่ อันตะแกรงนี่ น่ะแม่นเบิดล่ะพี่น้อง น่ะแม่นฟืนระเบิด อันนี้คือด้านหลังบ้านนะคะ ทุกคน ด้านหลังบ้าน ด้านหลังบ้านติดคลอง ติดไอ้เนินภูเขาตรงนี้ หมูออกมาดุด <laughs> หมูออกมาดุดอยู่ฟากคลองฝั่งนั่น พ่อใหญ่ลาวเอาพาเลทไม้ไปตันไว้แล้ว บ่ให้มันเข้ามา ย้านมันข้ามสะพานมาทางนี้ ข้ามสะพานไม้มาทางนี้ ด้านหลังลาวพุ้นพี่น้อง อันนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ประมาณนี้ล่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เฮ็ดกอกๆ แกกๆ ของลาวอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นอกจากจะพายายบลไปเก็บเห็ด ในโอกงามงาม ถามว่าเราได้มาแต่ไสเรามีสวนเรามีที่ปลูก ต้นไม้ตีปลูกสวนปลูกโอกตี เราบ่ได้ปลูกหรอกพี่น้อง ก็จะเป็นพวกสวนเพื่อนเราคนรู้จักจังเสียเขาเจ้าแบบว่า บ่มีอุปกรณ์บ่มีอัน เครื่องตัดบ่มีเคนไปลาก จังเสีย เราก็จะไป เฮ็ดซอยเพิ่น ด้วยการได้ค่าแรงด้วยหาร ในฟืนหารไม้กันนะแม่พี่น้อง เราก็จะเอามาไว้ ให้มันแห้งให้มัน อันนั้นพุ่นแล้วว่างๆเราก็จังค่อยพาจังสินะ พาแล้วก็ใส่ของเราแน่ ใส่เวลาเจ้าของอัน หนาวหนาหนาวจังสินะอันใดงามๆแล้วก็คัดออกไว้ให้ลูกค้า อันใดขี้ลาย งามๆเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าได้ขี้ลายๆลูกปุกเล็กเป๊ก หรือเป็นเปลือกเป็นหยังมันยังเสีย แล้วก็ไม้พาเลท ที่เวลาเราไปเก็บขยะอันขับรถเก็บขยะน่ะ เขาให้มาจังเสียทั้ง ห่างพาเลทใส่ของใส่หยังมามันเขาใส่เบิดแล้ว เขาจะเอาไปถิ่มจังเสียเขาก็จะบอกเราไปเข็นไปถิ่มจังเสียแล้วก็จะเอามาไว้บ่เอาไปถิ่ม อันใดมันงามอ่ะนะแล้วก็จะเอามาตัดเฮ็ดเป็นฟืนใส่เจ้าของ อันใดบ่งามแล้วก็เอาไปทำลายเข็นไปทำลายบนเขาทำลายขยะทำลายของพุ่นละพี่น้องพ่อใหญ่แล้วก็ฉลาดของเราเด้ บัดนี้เป็นไม้เป็นหยังจังซี่ บ้านใดเศรษฐีเขาเจ้า เปลี่ยนออกไม้อันใดดีๆอยู่บางบ้านก็บ่ได้ใส่เลยซื้อไปไว้โกดังเฮือนเจ้าของแล้ว บ่ได้ใส่หลายปีเอาออกจังซี่กะ ให้เราไปเข็นเอาไปถิ่มแล้วก็ว่าไปถิ่มแล้วแล้วก็เอามาไว้ใส่ประโยชน์ที่ละบัดนี้ ก็เลยเป็นว่าบ่อึดไม้บ่อึดไหล อันใดบ่งามก็เฮ็ดฟืนหน้าหนาวจังซี่แหละแล้วก็ใส่ พ่อใหญ่เรา เป็นคนมันคนขยันเนาะพี่น้อง ยายบุญก็ลงมาเล่นลงมาซอยแล้วแน่ ก็เก๊กๆไปอันไหนซอยได้ก็ซอย บ่อยากลงมาก็นอนเล่นอยู่ข้างบนพุ่นแล้ว แต่ว่าก็เล่นต้นซาดลงมาอยู่เป็นหมู่ลงมาเล่นน้ำเล่าแบงสนาพี่น้อง นั่งเป็นหมู่แล้ว แดดอ่อนๆพี่น้องนะตอนนี้กำลังจะ5 โมง4 โมงกว่าพี่น้องตอนนี้4 โมงกว่ากำลังสิ5 โมงแลง แดดลมลมตกพี่น้องแดดอ่อนๆวังหันฝรั่งออกมาเรียน มาออกกำลังกายย่างเบิ่นเบิ่นอยู่แถวนี้นะพากัน หาบ้านแล้วนี่ จากนี่ไปหาบ่อนน้ำตกเห็นบ่บ่อนน้ำตกที่บนพากันไปถ่ายอ่ะ นั่นแหละมันจะมีน้ำตก ก็ไปเส้นนี้ล่ะก็บ่ไกลย่างไปแป๊บเดียว พวกเขาเจ้าย่างออกกำลังกาย บัดนี้บ้านหลังที่บ้านน้ำตกเขาสิขายอยู่เด้พี่น้อง เขาสิขายอยู่ พ่อใหญ่ว่า อู้ขายแพงมาสั่น ยายบลเลยถามว่าเท่าใด30 ล้าน อันนี้เขาขาย20 ล้านนี่นี่ บ้านพร้อมที่ดินบ่นี่ก็บ่แม่นว่าแคบๆเด้พี่น้อง กว้างอยู่กว้างกว้างคักอยู่นี่ติดหลังของพ่อใหญ่นี่ เขาเจ้าขาย30 ล้านว่าสั่นบ่น้ำตก ก็เป็นบริเวณที่ แล้วก็มีโกดังเก่าโกดังที่เขาเอา ก้อนหินเฮ็ดอ่ะ สองหลังแล้วก็บ้านอีกหลังบ้านที่เขาอยู่ทันสมัยน่ะอีกหลังหนึ่ง เจ้าสิขาย30 ล้าน พร้อมที่บ้านพร้อมที่ดินอีหยังประมาณนี้แหละ เขาสิขายแล้วเขาสิ เขาไปอยู่ในเมืองมั้งกับปันลูกปันเต้าเขา ค่ำมาก็มีแมง บ่รู้ว่าแมงหยังเด้อบินนี่คล้ายๆแมง แมงอิหยังวะพี่น้องบิน ตัวนี้น้อย แต่ว่าบ่แม่นยุงบินบึมบัมบึมบัมอยู่นี่ แล้วพาจนเต็ม เต็มอันนี้แล้วก็จังพากันเอาไปเลี้ยงไว้พุ่น เอาไปเลี้ยงไว้บ่อนที่เราเฮ็ดมื้อนั้นน่ะพี่น้อง ที่เราทาสีมื้อนั้น แล้วเอามื้อนี้เราเอาไปเลี้ยงเรารถหนึ่งแล้ว แล้วพาได้รถหนึ่งแล้วมื้อนี้แต่ตอนเช้า เราก็ขึ้นไปกินข้าว ขึ้นไปกินข้าวแล้วก็รถแล้วก็ลงมาใหม่ คันเอาลงมาจั่งซี้คันให้หันเห็นเฮาถือกล้องลงมา เธอบ่ถ่าย movie บ่เธอบ่ถ่ายให้หมู่เบิ่งบ่ให้เพื่อนเบิ่งบ่แล้วว่า ถ่ายอยู่ บางคนก็คิดต่างคิดแทนเราคิด แทนเฮาติดแทนเราว่าเราบ่มักจั่งซั้นจั่งซี้ เราบ่ได้ว่าดอกพ่อใหญ่น่ะ อยากถ่ายหยังเธออยากเฮ็ดหยังเธอก็เฮ็ดไปแล้วว่า เฮ็ดไปโลด ยามมื้อเช้าก็ถามเฮามีคนคอมเมนต์บ่ มีคนเบิ่งคลิปอยู่บ่อยู่ movie เบิ่ง movie อยู่บ่แล้วว่า อาทิตย์นี้อยู่ได้เงินจักเหรียญ เดือนนี้ได้เท่าใดเหรียญจังซี้ก็ถาม ยายบลมายายบลก็ได้เงินเก็บตรงนี้แหละพี่น้องบอกตรงๆเลยว่า ยายบลมีเงินเก็บ เวลามาเที่ยวอ่ะตรงเนี้ย บางเทื่อมันเหมือนกับเราว่าเรามาทำงานเป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ถึงเฮาสิบ่ได้เฮ็ดงานแต่เฮามีเงินจากการทำคลิปเนี่ยมันก็เหมือนงานของเราอันนึงนะ เฮาก็ได้เงินจากตรงนี้แหละเป็นเงินเก็บ กลับไปบ้านก็ได้เป็นกอบเป็นกำ มาหลายเดือนจังซี่ก็ได้เป็นกอบเป็นกำพี่น้อง เพราะว่า ยายบลมายายบลจะบ่ได้กดเอาเงินส่วนนี้ออกมานะเพราะว่า ยายบลกลับไปยังค่อยไปกด เขาก็จะโอนเข้าบัญชีไว้โอนเข้าบัญชีไว้ทุกวันที่21ของเดือน เขาก็จะแจ้งบอกว่า เขาโอนเงินให้แล้วเด้อแต่เงินน่ะคือเขาจะแจ้งทางหลังบ้าน YouTube ทุกวัน ว่ามื้อนี้เขาได้จักดอลลาร์มื้อนี้เขาได้จักดอลลาร์ อาทิตย์หนึ่งสรุปได้กี่ดอลลาร์เดือนหนึ่ง4อาทิตย์ได้รวมกันทั้งหมดกี่ดอลลาร์เขาก็จะโอนภายในวันที่21ของทุกเดือนจังซี้ เฮาบ่เอามาใส่เฮาก็สะสมไว้ในหั้นล่ะ สะสมไว้เฮากลับไปบ้านเฮาอยากกดเฮาก็กดบ่อยากกดก็แล้วแต่เจ้าจังซี้นะ อันนี้สิบอกว่าให้ฟังแบบตรงๆบางคนก็บ่รู้ดอกว่าทำไปทำไม เขาเฮ็ดคลิปเขามาด่าเขามานู่นนี่นั่น บางคนเขาก็ ไม่ไอ้นี่นะเขาไม่ได้ worry เขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้ no สน no care พี่น้องเขาบ่ได้ อีหยังเลยเพราะว่าเขาเฮ็ดไปเขาได้เงินน่ะนะ ได้บางครั้งที่อยู่ว่ายาเขามาด่าเขามาบูลลี่มันก็มีการตอบโต้แน่ทุกช่องนั่นล่ะเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้องก็บ่ว่ากัน อ๋อพ่อใหญ่มื้อนี้บ่ขึ้นไปกินกาแฟเลยวะ6 โมงโอ้ยไอ้4 โมงเหรอ11 16 นาฬิกาแล้วพี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวยายบลเอาอันนี้ไปเลี้ยงซอยแล้วแล้วก็สิขับตัวนี้ละไปอ่ะ